ครับสวัสดีครับพบกับผมเอ่อ Notmoderndog นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ไว้ฟังในบ้านนะครับ เอาไว้ร้องคาราโอเกะช่วงสงกรานต์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดผมซื้ออยู่ที่ Lazada นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม นะครับมาดูกันต่อนะครับ ตัวแรกนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือ Power Class เอ บี นะครับ สี่ Channel นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ยี่ห้อ เอ็ม พี ขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ Power ตัวนี้ผมต่อเอาไว้ขับเสียงเบสนะครับ ต้องการเสียงแบบนุ่มๆ ไม่ต้องการกระแทกนะครับ เลยใช้ Class เอ บี นะครับ โดยต่อที่ฝั่ง rear นะครับ ฝั่ง output นะครับ ฝั่ง rear นะครับ แล้วก็สายตัวนี้นะครับ ก็จะมาต่อเข้ากับช่องที่เขียนว่า sub นะครับของ pre นะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับ ตัวนี้คือ Power Class D นะครับ สองพัน วัตต์นะครับ สี่ Channel นะครับผม อันนี้ก็เอาไว้ต่อเสียงกลางนะครับ ในส่วนของช่องต่อก็คือต่อฝั่ง front นะครับ ในส่วนฝั่ง rear ตัวนี้ไม่ต่อนะครับ ฝั่ง rear เราใช้ตัว เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นี้แทนนะครับ ในการขับเบสนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการต่อครั้งแรกนะครับ ในการต่อของผมเพื่อไว้ใช้ติดตั้งในเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ตัวต่อไป power supply นะครับ power supply สามสิบ แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ Preamp นะครับ ยี่ห้อ Vertex นะครับ แล้วก็ลำโพงเสียงกลางนะครับ แปด นิ้วนะครับ แล้วก็ลำโพงแหลม tweeter นะครับ หนึ่งคู่ ส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็นลำโพงเก่าที่ซับวูเฟอร์มันขาดแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาต่อเป็นขับเสียงกลางหน้าหลังนะครับ กลางแหลม ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ตัวไฮไลท์เลยนะครับ นี่คือลำโพง sub bass สิบ นิ้วไว้คู่นะครับ ยี่ห้อ เอ็ม พี สองตัวนะครับ อันนี้ ต่อเป็นแบบขนานนะครับ ออกมาตัวละสองโอห์มนะครับ ก็ให้น้ำเสียงที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ แล้วก็เบสลอย ผมไม่ต้องการ แบบกระแทกดังๆเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ข้างบ้านเขาจะว่าเอานะครับ วันนี้เป็นการต่อเพื่อเอาไว้ฟังแล้วก็ร้องคาราโอเกะเฉยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ที่ติดตั้ง ไว้ฟังในบ้านนะครับ แล้วก็ไว้ร้องช่วงสงกรานต์นะครับ ก็งบไม่ถึง สามพันนะครับ ของทั้งหมดอยู่นี่คือผมสั่งจาก Lazada ทั้งหมดนะครับ จากร้าน ตองซาวนะครับ ร้านนี้สินค้าถูกบริการดีแล้วก็สินค้าได้มาตรฐานนะครับ ที่สั่งมาทั้งหมดก็ไม่มีตัวไหนที่เสียนะครับ ใช้ได้ทุกตัว เดี๋ยวเราจะมาลอง ฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเทสเสียงให้ฟังนิดนึง ลืมไปครับ เดี๋ยวแนะนำตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นบลูทูธนะครับ boombox นะครับ อันนี้ก็จาก Lazada นะครับ ใช้ต่อแทนโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ตัวนี้ ก็มาต่อเข้าที่ช่อง ตัวนะครับไม่ค่อยชัดช่อง main นะครับ หรือว่าจะใช้ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมต่อใช้ช่อง main แล้วก็ มาปรับตัวนี้นะครับ ว่าเราจะใช้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าเป็น main นะครับ ก็ทดสอบแล้วค่อนข้าง เสียงดีนะครับ เบสแหลมออกเต็มแล้วก็ ระยะ การส่งสัญญาณได้ค่อนข้างไกลนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจับสัญญาณบลูทูธของ บลูทูธ boombox ตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ นะครับ ชื่อบลูทูธ boombox ตัวนี้จะเป็น บี สอง นะครับ ก็คือทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะ test เสียงให้ฟังนะครับ อาจจะเปิดไม่ดังนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ทดสอบสักครู่ครับ นี่เป็นการทดสอบเสียงนะครับ ก็จะเปิดเบาๆนะครับ
น้ำชีพ่อที่กำลังมันตุ่มพ่อที่กำลังมันกุมพ่อละสุดในมันตุ่มมาใส่ว่าลังคนคนคนอยู่ไกลปล่อยเป็นสักคำเขาใจดำที่ทำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ เศร้าสะเด้ออย่าห้องไห้เด้อล่ะเด้อ ดอกจานประหารใจครับ ช่วงฤดูกาลดอกจานออก ปลายฝนต้นหนาว ผู้สาวหนีจาก
ครับคุณภาพเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ดี ไอ วาย by Not นะครับ ลองติดตั้งครั้งแรกนะครับ ดูคู่มือต่างๆตาม YouTube แล้วก็ ซื้ออุปกรณ์นะครับ มาประกอบเองแล้วก็ ปรับจูนด้วยตัวเองนะครับ ในส่วนของตัวนี้คือ power สองตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวปีก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่ต่อสายสัญญาณนะครับ เดี๋ยวสงกรานต์จวดกันครับพี่น้องก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ